ครับวันนี้เดินทางมาพบกับลุงป๋องขวัญใจคนจนกูรูคนเดิมครับกับโค้งสุดท้ายแบบนี้วันนี้วันที่ สามสิบ กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ บุกมาหาลุงป๋องถึงบ้านนะฮะวันนี้มีเรื่องราวดีๆมีช็อตเด็ดโค้งสุดท้ายแบบไหนอย่างไรสดไปพร้อมๆกันครับ
อืม
สวัสดีครับลุงป๋องครับ
จ้ะว่าไง <laughs>
อ่าเป็นยังไงกันบ้างในส่วนของโค้งสุดท้ายแบบนี้
โอ้โห มันกดดันนะ เลขอั้นก็เยอะเนาะ
ครับ
แล้วเราจะหนีกันยังไงนะ <laughs> เจ้ามือก็รออั้น เราต้องบอกเยอะๆเนาะ บอกเป็นแนวทาง แต่นอกนั้นเราจะพอดพอดจุดเอาแจ๊ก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 คือก็เอาแบบกว้างๆ แต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
กว้างๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย <laughs> คือเพราะว่าเลขจุดนี้ผมเคยทำมานานแล้วล่ะ ผมก็ไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่เพิ่งมาเห็นอยู่เมื่อวานนี้ละ มันก็เริ่มจากแปรปกแล้วก็เนาะแปลไปเนาะแนะนำอีกตัวกันอีกรอบเนาะแปรปกนี่ก็นี่เนาะ
ครับ
เนินนางพญาหนึ่งสี่เจ็ดคือจังหวัดจันทร์เก้าคือกำแพง อันนี้คือป่าเนาะนี่ถนนสองเลนห้าศูนย์ห้าคือถนนสายชนบทเรียบร้อยเนาะแปรปกอีกรอบหนึ่งทีนี้เป็นความบังเอิญหรืออะไรผมก็จำไม่ได้เพิ่งมาคิดเจอเอ๊ะทำไมเลขงวดนี้วนๆอยู่แต่ตัวเก่านะครับแปดหลักแสน
แปดหลักแสน
แปดตัวเดียว จะบอกยังไงว่าเราจะถูกสองตัวท้าย
อืมคืองวดนี้นี่จะมีแปดอยู่ที่หลักแสนเหมือนเดิม
นี่คือหลักการหาอีกแบบหนึ่ง
อืมฮะ
คือแปดคือให้แปดตัวเดียวนี่ตอนแรกผมว่าจะไม่มีผลผมดูไปอ้าวมีเปอร์เซ็นต์สูงมากแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ผมก็ถอดไปทีนี้ภายในแปดปีมานี่แปดปีมานี่เลขประมาณมันจะออกแปดหลักแสนแค่สิบสองงวดนี่ไล่มาเลย
ครับ
สิบสองงวดนี้รู้สึกผมจะถูกบ่อยนะมากเลยนี่ทั้งโต๊ดโต๊ดก็ถูกถูกบ่อยมากเลยนี่นี้เราก็มาดูนะไม่ต้องลุกเนาะนี่ไงเห็นอยู่เนาะ
ครับ ไม่เห็นอยู่ครับ
นี่เอาช็อตสั้นๆประมาณสักหกเจ็ดงวดนี่หลักสิบเป็นเมนนะครับสี่หกห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสี่หกนะครับสี่หกห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสี่หกครั้งสุดท้ายมันออกเก้าหกเจ็ดนี่ตรงๆเลยนะครับเก้าหกเจ็ดนี่ก่อนหน้านั้นสี่หกไม่โชว์สามเจ็ดเจ็ดตำแหน่งนี้คือมันออกสามเจ็ดห้าแต่ว่าอันนี้เป็นตำแหน่งที่มันออกคือแปดหลักหลักสิบตัวนี้ออกเก้าสี่นี่ห้าหนึ่งเก้าเนี่ยผมซื้อลอตเตอรี่สามตัวเลยนะแต่ผมไม่ได้ซื้อใต้ดิน
ครับ
ตัวนี้ออกหกห้าหกนี่คือเลขมันจะวนอยู่แค่นี้นี่ครับจุดทีนี้ถามว่า งวดนี้ฟันธงยังไง คือในกรอบนี้มาร้อยเปอร์เซ็นต์หกเลขหกตัวนี้
หนึ่งเก้าเจ็ดห้าหกสี่
คือถ้าไม่คิดมากคือจับเป็นสองตัวไม่กี่คู่ไม่รู้นะ แต่ว่าคือมาถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลขบน
หนึ่งเก้าเจ็ด ห้าหกสี่
ครับ
เลขหก ตัวหกหลักไปจับวินกันเอา
จับบินเอาแต่ว่าคือได้สองตัวบนร้อยเปอร์เซ็นต์
สองตัวบนร้อยเปอร์เซ็นต์
เพิ่มฟุกฟุกแถมสามตัว
อืม
นี่บอกใบแค่นี้
หนึ่งเก้าเจ็ด ห้าหกสี่นะฮะแล้วก็ไปจับวินกันเอา
อันนี้อันนี้คือคือคือยืนยันนะว่าไม่ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะครับสี่เจ็ดหก
ครับ
หกเก้าเริ่มจากนี้สี่เจ็ด หกเก้า ห้าหก อันนี้ก็หนึ่งเก้าอันนี้ก็เก้าสี่ อันนี้ก็เจ็ดห้าหลุดไปหน่อยเพราะมันอยู่นี่ อันนี้ก็เป็น สี่อะไรตัวนี้ นี่สี่หก แล้วก็ งวดเมื่อกี้เก้าหกเจ็ดทีนี้ ผมให้ หลักสิบ ห้ากับเก้าเบื้องต้นนะครับ
หลักสิบ
เบื้องต้นตัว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 เด่นคือห้าหลักสิบ บน
ห้าหลักสิบบน
คือเด่นตัวแรกเลย
ครับ
แต่เราจะให้สี่ตัว ตัวรองไปแล้วแต่ใครไปจับเอานะ
อืม
คือต้องเปิดกว้างเผื่อกัน กันอั้น <laughs> หนีเลขอั้นเขาเรียกว่าหนีเลขอั้น
ครับ ครับ
นี่ก็ ตัวเด่นมันคือห้าหลักสิบ คือยกรูดไปเลยก็ใช่ไหมง่ายๆ
ครับ
นี่อันนี้ผมแนะนำไปก่อนคือหลักการเนาะ ตัวที่สองคือเก้าหลักสิบ คือตัวรอง ทีนี้ตัวที่สามคือเจ็ด ตัวที่สี่คือสี่ สี่ตีสี่ตัวนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์คือเป็นหลักสิบ มาตัวแน่นอนแต่ว่าตัวที่ผมแนะนำคือห้าตัวแรกตัวเดียว กับเก้านี่มันสูสีกัน แต่นี้ทำไมถึงพูดงั้น เราดูการเดินของหลักสิบมาสั้นๆช็อตสั้นๆสี่เก้าห้าหกเจ็ด นี่ เห็นปะ สี่ห้าโอ้นี่ เก้าสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสี่ห้า หกเจ็ดนี่น่าจะมาร้อยแล้วล่ะแต่มันชิงดำกันใช่ไหม ก็เก้าห้าเราพูดครั้งที่แล้วก็เหมือนกันอ่ะเป็นเลขกลุ่มเดียวกันเหมือนเดิม เก้ากับห้าเนี่ย คือถ้าเป็นไปได้อาจจะเป็นหนึ่งเก้าห้าก็บอกตัวเลขไปเลยละออกก็ออกไม่รู้ หนึ่งห้าเก้าหนึ่งก็โอเคอะ
ครับ
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดได้ นี่ผมแจงไปแล้วเป็นห้าอะไรเด่น ให้เขาอั้นไปเลยห้าสิบตัว ห้าเก้าเด่น ห้าหกเด่น ห้าสี่ก้ำกึ่ง แต่ก็ได้ ถ้าเป็นเก้าก็เก้าห้าเด่น เด่น เก้าสี่ยังรองอยู่ถ้าเป็นเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดเก้า นะครับตัวเด่นนะครับ ถ้าสี่ก็จะมีสี่ห้ากับสี่เก้ามีแค่นี้เอง
อืม
แต่ ความเป็นไม่ได้คือเป็นไปได้หมด หลักทั้งสี่หลัก แต่ว่าเบอร์หนึ่งคือห้า เบอร์สองคือเก้า เบอร์สามคือเจ็ดเบอร์สี่นี่ก็จะเป็นท้ายหน่อยเพราะเป็นตัวย้อนกลับเพราะเขาจะทำแบบนี้ตลอด เพราะตั้งตั้งแต่พศ ห้าห้ามานี่ผมแทบจะไม่หลุดในสองตัวถ้าเอาแค่สองตัวถูกทุกงวด เลข หลักการแบบนี้ก็เลยนี่อยากนำเสนอนะครับ ก็ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะถูกไม่ถูกไม่รู้แต่เราเจอมาบ่อยเนาะจำจนจำได้อะ จำได้เลยว่าเออ อย่างน้อยคือในเลขหกตัวนี่คือต้องมีสองตัวคือถูกสองตัวแน่นอน คือจากสิบตัวเราตัดไปออกแล้วสี่ แล้วเราก็มาเน้นอีกหลักสิบให้มันได้ระหว่างเก้ากับอันนี้สองตัวเป็นตัวชูโรงแล้ว มันก็ไม่ยากนะครับคือเลขห้าเนี่ยเราก็อ้อมเลย ถ้าคิดถ้ากลัวหลุดอ่ะห้าตัวนี้ก็ กอดอะไรไปก็ได้อยู่รอบๆเลขห้านี่ก็ถูกแล้ว ถ้าเราเอาเลขเก้าเลขเก้าก็อ้อมเลขเก้านี่ก็ถูกแล้ว กอดคู่ไปเลยก็ให้เน้นว่าเป็นหลักสิบนะครับ นี่ประมาณนี้แหละนี่แนะนำนะครับ นี่แหละที่
ก็หลายๆคนบอกว่าลุงป๋องพูดไม่จริงผมติดตามอยู่บางงวดมันก็เป็นแนวทางครับไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยออกอะไรเราก็เอามาเป็นแนวทาง
คือ คือถาม แกบางคนพูดก็พูดไปเถอะไอ้เราก็นั่งคิดทุกวันเนาะ
อ่า ครับ
คือถูกไม่ถูกไม่รู้แต่เราค้นค้นเต็มที่จัดจัดให้ เอฟ ซี อ่ะ
อืม
สำหรับคนที่ต้องการไปเป็น
แนวทาง
แนวทางคนไม่ฝัน
ก็ยังคงยืนยันอยู่ว่าลุงป๋องไม่รู้หรอกว่าหวยมันจะออกอะไรทุกอย่างคือแนวทางนะย้ำคือแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
มันไม่รู้ แนวทาง ครับ
ไม่ต้องเชื่อทั้งหมด
ไม่ได้ให้เชื่อ
เอาไปเป็นแนวทางเอาไปทำการบ้าน
ใช่
นะ
นี่นี่นี่
คนจะถูกหวยเนี่ยมันต้องทำการบ้านแล้วก็มีดวงด้วย
ใช่มัน
ผสมผสมกัน
อืมโห
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ตัวคุณฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือแนวทางจากลุงป๋อง
เนี่ย ถ้าผมจะทำถามว่าผมจะเสนอแนวทางไหม ถ้าจะเอาแนวทางของผมเป็นสิบประตูอะ
อืม
ถ้าให้ผมเจาะทุกแผ่นอะสิบแผ่นกระดาษแล้วคุณจะรับไหวไหม
อ่า
นี่ผมผมพยายามคัดมาให้นะ
นั่งคิด
นั่งคิด
ตลอดทั้งเดือน
ทั้งที่ไม่ได้อะไรเราก็ความสุขเราอะ
อ่า ครับ ก็เอามาแบ่งปันกันแบบฟรีๆกันแบบนี้
แบ่งปัน นี่ก็ไม่รู้นะผมก็คิดได้นะคอมเมนตาไทยเนาะ
อ่า คอมเมนตาซ้ายแล้วงานนี้
มาแล้วอืม สี่ตัวนี่
อืม
คือมันอั้นในหกตัวนี่เข้าคู่อ่ะ
อืม
แต่ผมก็บอกใบ้แล้วคือ เลขออกจาก จุดเลขเก้าเจ็ดหกคือมันจะเป็นกากบาทหลักสิบ
อืม
นี่มองง่ายๆหลักสิบมันจะเป็นไปได้คือ ห้า คือเก้า คือสี่คือเจ็ดนี่คือมันก็ลดทอนไปอีกนะ
ครับ
จากหกหกตัวจะเริ่มลดทอนแคบลงไปอีก
คือประเด็นอยากให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้ครับ คิดตาม
คิดตาม
นะ หวยมันมี แนวทางจากการคำนวณเนี่ยมันมีทั้งเข้าและไม่เข้า หลุดบ้าง เข้าบ้าง มันก็เป็นธรรมชาติ
อ่า
ถ้าลุงป๋องบอกหวยถูกทุกงวด
รวยไปแล้ว
รวยไปแล้วครับ
อันนี้ก็อยากถูกเนาะก็อยากนำเสนอเรารู้เราก็อยากบอก
อ่า ใช่
อ่า
ทุกอย่างเป็นแนวทางนะครับ
อ่าแนวทางนะครับไม่ใช่ว่าแม่นนะไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า เป็นแนวทางเป็นสูตรที่ลุงป๋องศึกษามานานกว่ายี่สิบ
นะ โอ้โห
ปี
โอ้จนมั่นใจนะอันนี้แทบจะว่าในสี่
อืม
ออกไม่ออกไม่รู้แต่เราคำนวณว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันถูกมาตลอดนี่แทบจะถูกมาตลอด
อืม ใครจะไปรู้ได้เพราะกองสลากยังไม่ออกผลรางวัล
ใช่ใช่ใช่
ออกวันเสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งสิงหา แต่วันนี้เนี่ยวันที่สามสิบกรกฎาคม
จ้า เราเพิ่งมาคุยกัน
เราเพิ่งมาคุยกันนะฮะ เอาเป็นว่าดูกันเป็นแนวทางครับ
เออใครฝันอะไรก็มาลองมาคิดใส่ดูมันเข้ากันไหม
อ่า ครับ
ช้างแปลว่าเก้าหรือเห็ดแปลว่าห้า
อืม
หรือหัวห้าหัวหกผู้หญิงเป็นสี่ก็ว่าไป
อืม
เจ็ดก็อะไรก็ว่าไปนี่ก็อยู่ในนี้
ครับ
พอเข้าคู่ได้แล้วก็จับโป๊ะมันก็เหมือนอยู่กับรูปแปลเราอะ
อืม
มันก็ตัวเดียวกันที่ผมเจาะตรงนี้เพราะว่ามันมีปัญหาว่า เราเจาะแปลเลขไปปั๊บมันมีปัญหาเลขเก้า เลขเก้าใช่ไหม
อ่า
เลขเก้าเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน ผมก็ต้องไปเจาะเพิ่มพอแจงไปปั๊บมันก็เป็นอย่างนี้ นี่มันต้องเป็นเก้ากับหกบางครั้งมันอาจจะออกเก้าหกก็ได้
อืม
ใครจะไปรู้
เก้ากับหก
นี่ นี่
หลักกิโล
ถาม
อย่าเอา อย่าลืมเอาหลักกิโลกับลุงป๋องไปเทียบกันนะ
หลักกิโลมีไหมหกเจ็ด
เอาหลักกิโลประกอบไปด้วยเลขสอง สอง หก เลขแปด เลขแปด เลขเจ็ดครับ
นั่นหกเจ็ด
เลขหลักกิโลมากี่ตัวครับดูให้ดีครับ
นั่น เจ็ดหกก็มี
อ่า
ถ้าถ้าพ่วงหลุดไปเป็นเจ็ดแปดได้
มาสี่ตัว เลขหลักกิโลมาสี่ตัวนะฮะ
นี่ได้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 ถ้ามัน
หกกับเก้าตัวเดียวกัน เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะ
นี่ นี่นี่ ถ้าหกเจ็ดเจ็ดหกก็น่ากลัวอยู่เพราะ
มีคุณพลวัตถามว่าลุงป๋องหนูฝันว่าได้สร้อยสองสร้อยสองสลึงแปลให้หน่อย
สองสลึง
อืม
สร้อยมันก็นามนามสอเนาะสองสามสี่บวกกับศูนย์นะครับสองสลึงปกติเบื้องต้นก็ศูนย์สองอ่ะ
อืม
ศูนย์สามศูนย์สี่ นะครับกับเบื้องต้นดังนั้นถ้าเป็นโชค เป็นโชคได้สร้อยเนี่ยมันจะเป็นคนมีโชคมีลาภนะได้อาจจะเป็นได้ได้ลูกสาวลูกชายเลยเนาะ
อืม
ไปงั้น ก็ถ้าเป็นหวยก็อยู่ประมาณนี้ศูนย์หรือศูนย์จะลงล่างแต่แต่ตัวนี้ผมว่าศูนย์น่าจะลงล่างมากกว่าเพราะเราก็
อืม
ยืนยันได้ว่าศูนย์มีเปอร์เซ็นต์ลงล่างสูงสุด
ครับ
อันนี้ก็หลักบนถ้ามีใครอยากถามเรื่องความฝันก็ถามได้นะ ตอบได้ก็ตอบนะ
โอเค นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเสนอเป็นแนวทาง ให้คุณได้นำไปคิด ให้คุณได้ไปทำการบ้าน นี่คือตรรกะทางคณิตศาสตร์ จากการสูตรคิดคดคำนวณ นอกจากเรานำเสนอในส่วนของ ร่างองค์ทรงเจ้าเจ้าแม่ต่างๆแล้ว
จ้าจ้าจ้า
วันนี้เรามาดูสูตรคำนวณ
ครับเป็นคำนวณแล้วก็มันก็
คำนวณ
ต้องเอาไปนำนำไปผสมกันเนาะ
ครับ
แล้วไปไปเชื่อมโยงกันก็อาจจะได้ตัวเลขที่แม่นนะอืมแต่ก็บอกอีกครั้งละเพราะนี่คือ
มวยถูกคู่ครับ
เรียกว่าโอ้โหจนผมก็โยงโยงฝันก็เกี่ยวกับหลักกิโลด้วยนะ
อืม
มันโยงความเป็นไปได้หลักกิโลจะมาเจ็ดแปดหรือเปล่า เจ็ดแปดหนึ่งตัวหนึ่งละ
คือประเด็นก่อนที่ผมมาผมคุยกับอาจารย์ไทเยอาจารย์ไทเยบอกว่าบนหลักสิบมีแปดกับเจ็ดครับ อาจารย์ไทเยฟันไว้บนหลักสิบมีแปดกับเจ็ดลุงป๋อง
ก็นี้คือก็เป็นไปได้เพราะว่ามันนานแล้วที่แปด ถ้าถ้าสังเกตตามผมคำนวณมา แปดปีนะครับ ถ้าแปดมาหลักแสนปั๊บ จะมีหลุดมาครั้งเดียวคือสี่ห้าแปด
อืม
ความเป็นไปได้ ถ้าแปดมาน่าจะเป็นหลักร้อย ความเป็นไปได้สูงสุดนะครับ ทีนี้ถ้า เลขเขามาเนี่ยถ้าหลักกิโลความเป็นไปได้ตอนนี้ผม
คือประเด็นอาจารย์ไทเยฟันหลักสิบเลขแปดลุงป๋องฟันหลักร้อยเลขแปดงั้นบนแปดอย่างเดียววิ่ง ก็ได้เงินไหม
อืมมันยังขัดขัดนิดหน่อย
อ๋อยังขัดใช่ไหม
ครับครับเพราะว่าผมกลัวแปดจะเป็นหลักร้อยมากกว่า ถ้าอาจารย์ไทยบอกว่า แปดหลักสิบกับอะไรนะ
แปดกับเจ็ดอยู่หลักสิบบน
ถ้าเจ็ดโอเคผมโอเค
อ่าเจ็ดมีลุ้น
เจ็ดได้เจ็ดได้
อ่าเจ็ดได้อ่าละครับ
เจ็ดได้ตัวหนึ่งเอา
จับเจ็ดมาจากหลักกิโลหนึ่งตัวเจ็ดมาสิบ
เจ็ดหลักสิบ แต่ แต่ผมให้แปดหลักหลักร้อย
แปดหลักร้อย
ให้เป็นหลักร้อย
แปดเจ็ด
อันนี้สิบ
เอาละครับ
อันนี้แล้วก็โยง แปดเจ็ดอะไรที่ความเป็นไปได้คือ เก้าสี่
คือแปดอยู่หลักร้อยเจ็ดอยู่หลักสิบ
ห้าหก ห้าหกเจ็ด มันก็แปดเจ็ดห้านะครับ
แปดเจ็ดห้า
ถ้าถ้าเชื่อมโยงหลักกิโลได้
ถ้าเชื่อมโยงหลักกิโลได้
แปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดหกได้
แปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดหกครับคุณผู้ชมครับ
แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดหกตำแหน่งมันได้นะ
ตำแหน่งมันได้
ถ้าถ้าถ้าจะเอาแปดมามาอยู่มันไม่ได้นี่นี่ที่เชื่อมโยงก็ได้
แปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดหกหลักกิโลจอมปลวกนำโชคกับลุงป๋องวันนี้ วี เอส ชกกัน
นี่นี่นี่คือเอามารวมกันนะ
นะ มารวมกัน
พอมีฝันเกี่ยวอยู่นิดๆอยู่
แปดเจ็ดหกสวยงามครับ และวันนั้นวันเสียวัดได้เลขอะไรเจ็ด หกเจ็ดแปดใช่ไหม
หกเจ็ดแปด
ในวันพิธีบวงสรวงได้หกเจ็ดแปดครับ
อ๋อ มันกลับกันเนี่ย
แล้วที่คุณละ
หกเจ็ดแปดอ๋อ
นางฟ้าไปเข้าฝันคุณละบอกว่าเลขสองหกแล้วมันมีส่วนอะไรเกี่ยวกับสูตรคำนวณไหม ความฝันกับสูตรคำนวณลุงป๋อง
สอง
สองหก
คำนวณสองหก
มีไหม
เดี๋ยวนะครับแป๊บเดียว สองหกความเป็นไปได้ เข้าเลยนะนี่
สี่เจ็ดครับ
นี่เข้าไหมในเลขหก
เขาบอกว่าสี่เจ็ดในเลขล่างนะผมก็ ถ้าถูกก็จะเอาไปทำบุญครับ
ถ้าเป็นเลข
แบ่งปันเป็นมูลนิธิเป็นสมาคมตามที่อยากจะทำต่อไป
เป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะ
อ่าไม่แน่
ดูเห็นนะ
ครับ
อะไรหกสี่เจ็ดใช่ไหมนะ
อืม
เต็มเต็มอ่ะ คือผมบอกแล้วว่าในกรอบนี้เผลอๆอาจได้สามตัวเต็มๆอ่ะ
อืม
บอก
ในกรอบใช่ไหม
ในกรอบนี้
ในกรอบคือย้ำกันอีกทีครับมีหนึ่งมีเก้ามีเจ็ดมีห้ามีหกมีสี่
บางครั้งอาจจะได้
จดไว้จดไว้แค่นี้หนึ่งเก้าเจ็ดห้าหกสี่จดไว้แล้วก็ไปผสมรวมไปจับวินกันเอา
บางครั้งได้สามตัว
คือ
โดดๆเลย
การชมคลิป YouTube เนี่ยไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย
ไม่ไม่ให้เชื่อไม่ให้เชื่อ
ได้ทำการบ้านกันเยอะๆครับการซื้อตัวเลขในแก่ในแต่ละครั้งแต่ละทีเนี่ยอยากจะให้ใช้ดุลพินิจแล้วก็ใช้สติ ใช้สมอง การที่จะถูกหวยในแต่ละงวดต้องทำการบ้านพอสมควรนะ
โอ้มันทำต้องทำกันบ้านหลายอย่างนะ ขนาด
หลายๆคนถามผมคุณโจ้เลขออกอะไรผมตอบไม่ได้หรอกครับว่ามันจะออกอะไรแต่ว่าอยากจะให้ทำการบ้านกันเยอะๆ
ก็ เอฟ ซี ก็ถามเยอะว่าเอาตัวไหนอะ ผมก็คิดแบบโอ้โหแบบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนถ้าขายลอตเตอรี่เสร็จผมก็มานั่งคิดต่อเอ๊ะ นั่งแล้ว
คุณหน่องบอกว่าฝันเห็นงูสองตัวเลื้อยอยู่บนฝาบ้านในบ้าน
โอ้ตีอะไรแปดสองแปดสองแปดสองเก้าอ่ะ
ครับ
ง่ายๆงูอ่ะแล้วก็บ้านเลขที่ละ งูมันก็ถ้าเขมรแล้วก็สองแปดเนาะ ตัวใหญ่ๆหน่อยก็เป็นสองเก้ามีแค่นั้น
อืม
สองแปดสองเก้าแปดแปดเก้าเก้านะครับคือไม่รู้จะแม่นไม่แม่นคือไม่รู้เราแปลได้หมด
โอเคครับทิ้งท้ายกับไลฟ์สดนี้ กับโค้งสุดท้ายแบบนี้อยากจะฝากให้อะไรกับ เอฟ ซี ที่ติดตาม ลุงป๋องขวัญใจคนจนกูรูคนเดิมกับโค้งสุดท้ายงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วเฮงๆรวยๆไปพร้อมๆกันครับ
อันนี้ก็ถือว่านำเสนอไฮไลท์สุดยอดแล้วนะครับค้นมานานแล้ว ก็อยากจะให้เพราะว่าพยายามเราพยายามดันว่า
คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมสดๆผ่าน YouTube ช่องสุรินทร์ทีวี สองพัน กว่าคนขอเลขวิ่งครับ
คนได้วิ่ง <laughs> ให้เลือกเอาสองตัวดีกว่าให้เจ้ามือเขาอั้นไม่ถูกเนาะ
อ่า ใช่
ห้ากับเก้า
ห้ากับเก้าครับคุณผู้ชม
หลักสิบ
ห้ากับเก้าหลักสิบเลขวิ่ง บนหรือล่าง
บนคืออันนี้บนอย่างเดียวเลย
ห้ากับเก้าเลขวิ่ง ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ห้ากับเก้า
เล็กวิ่ง
บน เลขวิ่ง แค่นี้ก็ได้ตังค์แล้ว
จ้ะโอเค
ไม่เจ็บตัว
ไม่เจ็บตัวแต่ถ้าตามจริงมันก็เห็นตัวนี้แต่มัน มันเคยวกมานี้อ่ะ
อืม
คือมันเลยต้องกันไปสองตัว
ครับ
แต่ว่าความชัวร์ก็อยู่ที่ที่เลขห้า
อืม
ซึ่งมันมันอยู่ในที่เราแปลมันมีปัญหาเรื่อง เราแปล ทิ้งไม่ได้คือหาดทราย มันก็เคยออกเนาะที่เราแปล
ครับ
อะไรนะก็ที่เป็นรูปวัว หาดทรายอ่ะมันก็ออกห้าหกเจ็ดจะจำได้ไหม เนี่ยเนี่ยมันมีหาดทรายด้วยตัวเด่น นี่ก็นี่ละก็อยากนำเสนอไฮไลท์จุด
สุดท้ายครับลุงป๋องเตือนสติ เอฟ ซี ครับ
ก็ พยายามเอาข้อมูลเนี่ยให้เต็มที่นะครับ คือคือคือจัดให้แล้วจัดตามคำขอเลย ถูกไม่ถูกคือไม่รู้ละจัดอย่างเดียวเลย <laughs> เอาตามที่ เอฟ ซี อยากรู้นะครับ คือให้ไป นอกนั้นก็ไปทำการบ้านตัวเองนะครับ เชื่อคือจับไปถ้าไม่เชื่อก็ผ่านเนาะแค่นั้นเนาะ
โอเคครับ
เออนำโชค
ขอบคุณลุงป๋องมากครับสำหรับวันนี้ล่ำลากันไปสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า